สบายดีครับพี่น้อง มา ปลดปลาซอยได้ครับพี่น้องนี่ สามโตครับพี่น้อง มักนี่เสร็จเรียบร้อย มักนี่ปลาเพาะ ปลาบานครับพี่น้อง หมันแต่เศร้าเลยมันนี่ สี่โตหมันคือเก่าครับทุกคน อากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้อง สี่โต นี่ตัวนี้ ปลดเรียบร้อย เหลืออยู่สามตัวครับพี่น้องนี่ สุดยอดไหลมองลัดเศร้ามื้อนี้ มองปิวครับหมานหมานมื้อนี้ สุดยอด ครับเดี๋ยวหยุดไปก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยว ปลดปลาก่อน เดี๋ยวตอนผูกเสียวให้เบิ่งอีกเทื่อนึง มาเบิ่งปลาอีตานี่พี่น้องทุกคน ฮะขึ้นอย่างปลดปลา
บ่มีบ่โต
โอ้อีตานี่บ่ได้ทุกคน นี่ คนอาจจะว่าเจแวนี่คนบ่หมัน มาเบิ่งของอ้ายดูนี่ครับ เอ๊ะลองเดียว
สองบ่
สี่ไปแล้วว่าสองจะบ่
สี่บ่
อยู่นี่สาม ปลาแข่ยังบ่ทันปลด
เออ มันเสยคนหลุยโอ
โอ้ยปลอมหลายโพดหนึ่งสองสามสี่ห้าพุ่นน่ะเก้าพุ่นน่ะสิบพุ่นน่ะ
้ นี่ มันหน่อยนะโอ้ ปลาแขยังเสยอยู่
แค่ยังบ่ทันปลดอยู่
ก็ย่างบ่
เพาะแล้ว
พอบ่
ไปยางเฮ้
ยัง
ยางยาง
เฮ้ยก็บ่มีบ่โตเลย
<laughs>
บ่โตล้อกัน
เจ้าเฮ็ด เจ้าเฮ็ดเพียงคือเวียดนามเขาเฮ้ยจักจักอยู่ ตอนนั้นน่ะเฮ้ยเฮ็ดเพียง
หาน้ำ
โอ้สาน้ำออกจากเรือ
โอ้
เสียปลาน้อยนะคือไปว่านแห
บ่มีปลาย้อนก็บ่มี โอ้ ยาวบ่พอมองก็มันยาว
ยามพอน้องจำสี่พุ่นอ้าย
สี่ตอนนี่ธรรมดา
ครับสำนี้เลยพี่น้องปลดปลาก่อนเด้อ เอาเจ๊กน้อยเอามือเลยเจ๊กน้อยพี่น้อง สบายดี
สูดมือก็อยู่อยู่